มามาจ้า ฟ้าเอาหน่อไม้ไปใส่ตู้ อยู่บ้านมาดาม ตู้ของอั่นยายหลานเต็มแล้ว เอาไปใส่ตู้ไว้เนาะจ้า เพราะว่าอั่นอยู่หังอั่น บ้านยายหลานก็เต็มแล้ว เต็มแล้ว เลาว่าเสียบไปโลดเจ้ว่าซั้นว่า อั่นตู้เย็นน่ะบ่มีผู้ใช้เดะ เลยเสียบไว้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมายามเด้อสิได้เอาอันนี้ล่ะฝาก มาซิมเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บบ่ คนละสูตรเนาะจ้า สูตรไผสูตรมัน อันนี้อันเก่าอันใหม่หลงกัน กินอันเก่าก่อนนี่ อันใต้ก็เต็มแล้วนี่ เต็มอัดตู้ยัดบ่ออกเลยเอาไว้ช่องนี้ก่อน เดี๋ยวอยู่ข้าวสองถุงเอามาเสี่ยงกับม้อย ชมบ้านมาดาม บ่มีผู้อยู่ แล้วก็มาหน้าบ้าน เอาแต่ดอกไม้อ้างกันนี่เนาะจ้าเนาะ เอาแต่ดอกไม้อ้างกันนี่ล่ะ งามคัก งามคือผู้ปลูก เลี้ยงหลานกัน หลานฝาแฝดดอกไม้ก็มาออกฝาแฝด หลายดอกเด้จ้านี่ดอกไม้ฝาแฝด คู่แฝด หลายดอก งามงามเนาะ